ละ
นี่กี่แล้วแปด
แปดเดือนแล้ว
อะไร
นางกล้าไงเพราะนางไม่ได้อะไรไง
อืม คนไปรุมด่าเยอะเธอ
แต่คนเขายังเขายังตามเขายังตามเรนนี่การเช่น เป็นเรื่องที่รัชกาลที่สองแต่งครับ
งง
เป็นคุณตาทำ คุณตาพลโท
ช่วงนี้คุณแม่ช้อปปิ้งแหลกเหมือนกันนะ
ไม่หรอกแอปแอแบบว่าทำเป็นช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนางประหยัดขึ้นเยอะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์นางเราเห็นแล้วเราก็ยิ้มนะ คือไม่มีอาการเดิมเหมือนกับแค่ชอบบางอย่างจริงๆถึงซื้อคือแต่ก่อนเนี่ยซื้อหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เลือกดูน้อยลงครับเขาคิดถึงลูกหมดเลยตอนนี้ชอบซื้อต้นไม้แล้วก็แบบว่าไปดูบ้านทุกวันไปดูหนักกับผมอีกไปเช็คเองเลยว่าอันไหนมีรอยรั่วอันไหนดีไหมอันไหนดีที่สุดทุกวันนี้ยังเลือกไม่ได้เลยตู้เสื้ออ่าไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องซักผ้า เพิ่งเคยเห็นภรรยาเป็นคนแบบ ดูรอบคอบอะแต่ก่อนเอานี้ อันนี้แพงซื้อเลยแพงซื้อเลยซื้อของแพงตลอดตอนนี้ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ย
อืม
มันมีหลายอย่างนะมันมีทั้งแบรนด์มันมีทั้งของคุณภาพค่อยๆดูเพราะว่าอาจจะมองเห็นได้ว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันดูไม่จำเป็นไม่จริงนะซักผ้าให้เราทุกวัน แล้วเครื่องซักผ้าเนี่ยอยู่ได้หลายปีมีทั้งซักในตัวอบแห้งอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆอธิบายเขาแบรนด์นี้นะไม้แบบนี้นะคุยกับสถาปนิกแบบนี้นะเราก็คุยกันเรื่องแบบนี้มากกว่าครับเขายังเริ่มบอกเลยว่าแบบเอออยากมีป้าย
อืม
ป้ายนามสกุลป้ายเวทมนต์เริ่มแบบมองศิลปะอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องเตยเนี่ยต้องให้เขาซึมซับไปเองถ้าคอยบอกเขาเขาก็จะไม่ชอบ
อืม
เหมือนที่เราวางฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ยบางทีก็หัดขัดหูขัดตาเขาเดี๋ยวเขาก็ชอบเอง
คือเมื่อก่อนคือต้องเน้นของแพงตอนนี้เปลี่ยนไปเลย
ใช่คือมองที่อยากได้จริงๆแล้วก็ก็มองมองถึงลูกมากกว่าแต่ว่าบางคนก็จะมองแบบนั้นอยู่ถ้าตามใน ไอ จี นะ
เออ
นางก็ยังลงอยู่แต่ว่าส่วนมากก็ต้องขอบคุณนะครับคนที่รักใบเตยส่วนมากที่ลงเนี่ยคือให้นางรีวิว
อืม เอาจริงงงไหมว่าภรรยาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ผมไม่งงเลยครับเพราะตัวผมก็เปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเรามีลูกอย่างที่พ่อแม่บอกว่ามึงมีแล้วมึงจะรู้สึกคำนี้ที่พ่อแม่ทุกคนพูดตลอดอ่ะมันเป็นจริงนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆพิสูจน์ว่า ทำไมพ่อแม่เราถึงแบบ ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยแม่ผมเล่าตลอดพอเล่าแล้วผมก็จะซึ้งใจคุณแม่เมื่อคุณแม่ผมทุกวันนี้วิ่งออกไปถ่ายละครทุกวันเนี่ย แต่ก่อนคุณแม่อยากได้นาฬิกายี่ห้อหนึ่งมากแล้วก็ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็โดนขโมยโดนคนพี่เลี้ยงคนเก่าที่บ้านเนี่ยเอาไปขายหรือว่า นางก็ร้องไห้แล้วบอกว่าเนี่ยแม่ไม่ซื้อแล้ว แม่ซื้อของให้ลูกดีกว่าคือแม่ผมเนี่ยก็เป็นนักแสดงที่งานเยอะมากๆจนถึงปัจจุบันต้องบอกต้องยอมรับตั้งแต่ทำงานตั้งแต่ช่องเก้าแม่ผมเป็นคนทำงานไม่เคยหยุด แล้วเขาอะอยากได้อะไรเขาก็ต้องแชร์ผมกับน้องสาว คือแม่จะขับเบนซ์หรือว่าจะมีของดีๆแบบเพื่อนคนอื่นก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วคุณแม่ผมอะสมถะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะผมกับน้องคุณพ่อก็เหมือนกัน นี่แหละครับเราก็เลยรู้ว่า บางอย่างในอนาคตเราก็ต้อง เวทมนต์ต้องไปเรียนเวทมนต์ต้องทำนู่นทำนี่แม่เลยมองว่าเก็บเงินไว้ให้ให้ให้ลูกไปเรียนมหาลัยหรือว่าไปเรียนที่สูงสูงไปอยู่ที่ที่แบบ หน้าที่จะต้องไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืมเรียกว่าตอนนี้คือ save cost เพื่อเก็บเงินให้ลูกแล้ว เลย
save cost ทุกอย่างเลยครับที่เห็นบ้านใหม่บ้านอะไรเราไม่ได้คิดเลยสไตล์การตกแต่งเรารู้แล้วทุกวันเนี้ยวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่ที่คุณหวาหวามาเนี่ยผมโคตรตั้งใจทำให้พ่อแม่และตัวเองเป็นที่เก็บมอเตอร์ไซค์เป็นมงคลเป็นไม้สักที่ผมชอบเป็นสไตล์ผมทั้งหมดเสือมังกร คือคือเราชอบอันนี้เป็นบ้านเก่าที่เรา renovate นะครับมันมันพอแล้วนี่คือตัวผม ก็มาดูที่นี่นี่คือบ้านผมก็คือหมดแล้วในนี้ในอนาคตก็ต้องเป็นของเวทมนต์
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ